เอาละสหายของข้ามันได้เวลาที่เราจะต้องฝ่าดงซอมบี้แล้วล่ะ ที่ฉันเลือกพวกเองมาวันนี้เพราะฉันไว้ใจพวกเองมากเลยนะ หวังว่าพวกเองตั้งสามคนจะไม่อู้งานกันนะ ไอ้เชี่ยอะไรอีกน่ะแทงเหรอไหนวะ โอ้นู่นอยู่ไกลนู่น เดี๋ยวเอ้ย มาตายสิวะไอ้เชี่ยกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้ เกือบเกือบเกือบเออ แม่งเสียงอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เชี่ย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 
Please lower your voice.
ถอยมาถอยมาไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อนไม่ไม่น่าเพื่อนเราจะไม่อยู่กับคนนั่นไม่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 เราจะไม่อยู่กับคนนั่นเด็ดขาดถอยออกมาเพื่อนเร็วเร็วเข้าเออดีดีดีเราจะไม่อยู่กับคนนั้นเด็ดขาด ย้ำว่าเด็ดขาด โอ้ แม่งว่ามาตรงหน้ากูเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โคตรเนียนเลยเพื่อน เพื่อนโคตรเนียนเลยเพื่อน โอ้ยเชี่ยแม่งกดเกิดจะมา โอ้ยกูเจอมึงอีกแล้วไอ้เชี่ยแล้วกูมีแต่ปืนโอ้ ไอ้เชี่ยปืนกลกูเหลือแค่สิบเก้านัดกูจะเอาอะไรไปสู้ เอาอีกแล้วไอ้เชี่ยไหนวะโอ้ยเชี่ยแม่งตรงหน้าเลย อะไรวะน่ะ นี่คือห้องอะไรวะเนี่ย
About the only safe place there is.
ฮะ What Safe house
Seems to me this is about the only safe place there is.
What อะไรวะเนี่ยโอ้ทำไมเสียงมันเยอะแยะจังเนี่ย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยตกใจหมดรถโอ้ เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
Way to get my back.
ทำไมเสียงมัน โอ้ยทำไมเสียงมันเยอะแยะจัง อะไรวะเนี่ยทำไมมันเสียงมันโอ้โหโอ้โห
She's a witch?
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าฝูงไม่ด่าไอ้เชี่ย
Witch.
โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้เชี่ยแม่งโดนรถทับอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย
Thanks.
ทุบก่อน
Keep those damn things back.
โอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาแล้วไอ้เชี่ยโอ้โหอาเรียกูโดนก่อนเลยเชี่ยโอ้เดี๋ยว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 ซอมบี้กันเยอะ โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เอาอาเรียกูตายเลยไม่ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
Witch.
เอาเชี่ยกูโดนเอา เอาเดี๋ยวเกมกูแคสเฉยเลย